การวางแผนเรื่องสุขภาพให้ลูกนี่เอ่อเป็นเรื่องที่พ่อแม่ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับประกันสุขภาพเด็กของ MSIG มาลองดูกันครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะเรื่องนี้
คือความกังวลหลัก ๆ เลยก็คงเป็นเรื่องค่ารักษาพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเด็กเล็ก ๆ เนี่ยเอ่อป่วยง่ายแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละทีเนี่ยก็อาจจะกระทบเงินในกระเป๋าได้เหมือนกัน
จริงค่ะ
เราก็เลยจะมาลองเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันดูว่า รายละเอียดเขาเป็นยังไง แล้วมันจะตอบโจทย์หรือว่าช่วยคลายกังวลตรงนี้ได้บ้างหรือเปล่า
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากเรื่องที่น่ากังวลที่สุดก่อนเลยนะครับ เด็กเล็กโดยเฉพาะขวบปีแรก ๆ นี่ ภูมิต้านทานเขาอาจจะยังเอ่อยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็เลยป่วยกันง่ายหน่อย
ใช่ค่ะ
ข้อมูลนี้เขาก็ชี้ไปที่ ห้า โรคยอดฮิตเลยที่เจอบ่อยๆ แล้วค่ารักษาก็ อืม ค่อนข้างสูง มีไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก RSV มือเท้าปาก แล้วก็อีสุกอีใส
ค่ะ โรคพวกนี้คุ้นหูพ่อแม่กันดีเลยนะคะ
ครับ แล้วค่าใช้จ่ายนี่เขาบอกว่าอาจจะไปถึงหลักหมื่นหลักแสนได้เลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วความเสี่ยงมันไม่ใช่แค่ค่ารักษาอย่างเดียวนะคะ คือโรคพวกเนี้ยเนี่ย ถ้าไม่รีบรักษาดีๆ อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงตามมาได้ อย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ย ก็อาจจะลงปอดเป็นปอดอักเสบได้
ครับผม
ไข้เลือดออกนี่ถ้าเป็นหนักๆ ก็อาจจะช็อกได้ หรืออย่าง RSV ที่ฮิตๆกันเนี่ย บางทีหายใจลำบากต้องเข้า ไอ ซี ยู เลยก็มี
อ๋อครับ ซึ่งค่าใช้จ่าย ไอ ซี ยู นี่ก็คงสูงน่าดู
สูงมากค่ะ ข้อมูลเขาบอกว่าอาจจะถึงวันนะ หกพัน บาทเลยนะคะ
โห
แล้วก็มีเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ คือถ้าเด็กมีประวัติรักษาบ่อยๆ อนาคตจะไปทำประกันที่อื่นเนี่ย อาจจะโดนปฏิเสธ หรือไม่ก็โดนยกเว้นโรคที่เคยเป็นบ่อยๆ ไปเลยก็ได้
อ๋อครับ ประเด็นเรื่องประวัติสุขภาพนี่เองที่ข้อมูลของ MSIG เขาชูขึ้นมาเป็นจุดเด่นเลย คือเขาระบุว่าไม่ดูประวัติย้อนหลัง
อืม ค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเคยป่วยบ่อยแค่ไหน หรือว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา ก็สมัครได้ตามเงื่อนไขเขา ซึ่งอันเนี้ยน่าจะช่วยพ่อแม่บางกลุ่มได้เยอะเลย และถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาจริง ๆ ตรงตามเงื่อนไขที่ซื้อไว้ ก็เคลมได้
ค่ะ ในข้อมูลที่ได้มาเขามีคอนเซปต์ที่เรียกว่าซื้อหนึ่งได้สองด้วยนะคะ
ครับ เป็นยังไงครับซื้อหนึ่งได้สอง
คือเขาแบ่งความคุ้มครองเป็นสองส่วนหลักๆ ค่ะ ส่วนแรกก็คือสุขภาพของลูกโดยตรงเลย เน้นไปที่ห้าโรคฮิตที่เราคุยกันไปตะกี้
ครับ ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก RSV มือเท้าปาก อีสุกอีใส
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความคุ้มครองค่าห้องแบบว่าสูงสุด สามพัน บาทต่อวัน แต่ถ้าเป็นห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยก็ให้สูงสุด หกพัน บาทต่อวัน
อืม ครับ
วงเงินค่ารักษาต่อครั้งก็มีให้เลือก ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท แล้วก็ยังมีค่ารักษาผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี ให้อีก พัน ถึง สองพัน บาทต่อครั้ง แต่ก็มีจำกัดนิดนึงนะคะ คือ สามสิบ วันต่อปี หรือว่า เจ็ด ครั้งต่อโรคต่อปี
ครับผม ก็ยังดีที่มี โอ พี ดี ให้ด้วย
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ ค่ารักษาจากอุบัติเหตุครั้งละ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท อันนี้ไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะ
อ๋อ ครอบคลุมอุบัติเหตุด้วย
ส่วนที่สองของซื้อหนึ่งได้สองเนี่ย เป็นความคุ้มครองสำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คือกรณีที่ผู้ปกครองเกิดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ทาง MSIG เขาจะมอบเงินชดเชยให้ ห้าแสน บาท แล้วก็มีค่าจัดการงานศพให้อีก หนึ่งหมื่น บาท
อ๋อ อันนี้เหมือนเป็นหลักประกันให้ครอบครัวเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญอีกเรื่องคือค่าใช้จ่าย ค่าเบี้ยประกันล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ในข้อมูลเขาบอกว่าเด็กเล็กอายุ หนึ่งถึงห้า ปีเนี่ย เบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี
อืม ค่ะ
เฉลี่ยออกมาก็ตกวันละประมาณ ห้าสิบสอง บาท ส่วนเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยอายุ หกถึงยี่สิบ ปี เบี้ยก็จะถูกลงอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยห้า บาทต่อปี
ค่ะ ก็ต่างกันพอสมควรเลยนะคะ
ครับ แล้วก็เหมือนจะมีทางเลือกให้ผ่อนได้ด้วย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ หรือ หก งวด อันนี้ก็อาจจะช่วยแบ่งเบาภาระรายปีไปได้บ้าง
ใช่ค่ะ การมีทางเลือกผ่อนได้ก็น่าจะช่วยให้ตัดสินใจง่ายขึ้น
ครับผม
สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่ดูมานะคะ ประกันสุขภาพเด็กของ MSIG เนี่ยก็ดูจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจตัวหนึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากได้ความคุ้มครองที่ครอบคลุม ห้าโรคฮิต แล้วก็อุบัติเหตุ
ครับ
โดยเฉพาะจุดเด่นเรื่องที่ไม่ดูประวัติสุขภาพเดิม อันนี้น่าจะทำให้พ่อแม่หลายคนสบายใจขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีเรื่องเบี้ยที่ผ่อนได้อีก
ครับ งั้นสรุปประเด็นสำคัญสำคัญจากข้อมูล MSIG ที่เราดูกันวันนี้ ก็คือจุดเด่นเลยเรื่องไม่ดูประวัติสุขภาพเดิม แล้วก็ความคุ้มครองแบบซื้อหนึ่งได้สองที่ได้ทั้งสุขภาพลูก แล้วก็มีส่วนของผู้ปกครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุด้วย
ค่ะ
แล้วก็ค่าเบี้ยประกันที่มีทางเลือกให้ผ่อนจ่ายได้
ค่ะ ครบถ้วนเลยค่ะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะว่า การมีหลักประกันเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้ลูกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ช่วยแค่เรื่องลดภาระค่าใช้จ่ายอย่างเดียวนะคะแต่อาจจะส่งผลถึงความสบายใจ
ครับ
ความมั่นใจของคุณพ่อคุณแม่ เวลาที่เห็นลูกเริ่มมีอาการผิดปกติ แล้วตัดสินใจพาไปหาหมอได้เร็วขึ้นทันที
อ๋อ จริงด้วยครับ
ซึ่งความเร็วในการไปหาหมอเนี่ย มันอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนรุนแรงของโรคต่างๆ ที่เราคุยกันไปตอนต้นได้หรือเปล่า อันนี้ก็ฝากไปลองคิดต่อกันดูนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ การตัดสินใจได้เร็ว เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย อาจจะส่งผลดีต่อสุขภาพลูกในระยะยาวได้จริง ๆ ครับ